I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ พี่เสือปัดข้อเสนอผียื่นซื้อปาวาหนแรก สกายสปอร์ตของเยอรมันได้ทำการรายงานว่าข้อเสนอแรกที่ทีมปีศาจแดง Manchester United ยื่นเพื่อคว้าตัวเบนจาแมงปาวานั้นโดนบาเยิร์นมิวนิกปฏิเสธเรียบร้อยแล้ว แต่การพูดคุยยังคงดำเนินต่อไป ปาวาเป็นตัวเลือกที่เอริกเทนฮากต้องการดึงตัวมาทดแทนแฮร์รี่แม็กควายที่ทำท่าจะย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ โดยทางทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ไฟเขียวให้แฮร์รี่แม็กควายย้ายทีม จนกว่าจะพ้นเกมแรกกับวูฟแฮมตันในคืนวันจันทร์นี้ไปแล้ว เพราะเอริกเทนฮากไม่อยากให้ทีมขาดแคลนตัวเลือก โดยปาวาเหลือสัญญากับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และตัวเขาเองเลือกตัดสินใจชัดเจนแล้วนะครับว่าไม่สนใจที่จะขยายสัญญากับสโมสรเสือใต้ ซึ่งดาวเตะเลือดน้ำหอมอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในต่างลีก โดยเจ้าตัวสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นสำหรับการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าข้อเสนอแรกที่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นไปนั้นโดนปฏิเสธกลับมาโดยที่ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขออกมา ว่าข้อเสนอแรกที่ปีศาจแดงยื่นไปเท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าน่าจะยื่นไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งทางบาเยิร์นมิวนิกต้องการเงินจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ และการเจรจาระหว่างทีมปีศาจแดงกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยังคงดำเนินการต่อไป โดยรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ายูไนเต็ดได้มีการติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อทำการพูดคุยเรื่องการย้ายทีมของปาวา แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใด เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อกับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อคุยเรื่องดีลของเบนจาแมงปาวา แต่ก็ยังไม่มีไฟเขียวจากทีมเสือใต้ในตอนนี้ แต่ความตั้งใจของปาวานั้นชัดเจน เขาต้องการย้ายทีมและพยายามมองหาการเริ่มต้นใหม่ โดยปาวายังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกในขณะที่สัญญาปัจจุบันจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายไปอยู่แมนยูไนเต็ด โรมาโน่ระบุ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แมนยูพบตัวแทนโตดิโบถกโอกาสย้ายทีม ฟุตเมคาโตสปอร์ตได้ทำการรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พบตัวแทนของนองแกลโตดิโบกองหลังของนี้เพื่อหารือถึงโอกาสการย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมปีศาจแดงกำลังวุ่นกับการปรับปรุงแนวรับ โดยที่ผ่านมาเตรียมแยกทางกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จะย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนั้นยังมีกรณีของราฟาเอลวารานที่มักมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้เอริกเทนฮากเหลือตัวเลือกในแดนหลังน้อยลง ซึ่งถ้าหากแฮร์รี่แม็กไกวร์ย้ายทีมออกไป ก็จะเหลือเพียงวิกตอร์ลินเดเลิฟคนเดียวนะครับที่จะเป็นกองหลังสำรองของทีมปีศาจแดงล่าสุดฟุตเมคาโตสปอร์ตได้เปิดเผยว่าเอริกเทนฮากกุนซือของสโมสรปีศาจแดงได้ส่งทีมซื้อขายพบปะหารือตัวแทนของนองเคลโตดิโบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อสอบถามถึงรายละเอียดต่างๆของทางนักเตะและโอกาสย้ายทีมมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกรณีดังกล่าวได้ไฟเขียวจากบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแล้วด้วยอย่างไรก็ตามนะครับสื่อน้ำหอมอีกรายอย่างเลอกิฟได้ระบุว่านี้จะเปิดทางปล่อยตัวโตดิโบในช่วงหน้าร้อนนี้หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาสำหรับนองเคลโตดิโบวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นอดีตกองหลังของบาร์เซโลนาซึ่งเขามีส่วนสำคัญในการช่วยให้นี้เสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับสองของลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ทีมปีศาจแดงน่าจะให้ความสนใจไปที่แบงชแมงปาวาเป็นตัวเลือกลำดับที่หนึ่งซึ่งมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่โดนบาเยิร์นมิวนิกปัดข้อเสนอแรกทิ้งไปและทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการรอบที่สองในวันจันทร์นี้เพื่อหวังที่จะปิดดีลแบงชแมงปาวาเข้ามาร่วมทีมแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบคนไหนระหว่างแบงชแมงปาวาหรือนองแคลโตดิโบลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบอสเวสต์แฮมอัปเดตความคืบหน้าดีลคว้าแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนยูเวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับแมนยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการตอบรับจากนักเตะและต้นสังกัดแต่อย่างใดซึ่งเดวิดมอยได้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้เดวิดมอยผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์กับทางทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทีมปีศาจแดงได้ตกลงยอมรับข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ของทีมขุนค้อนในการขอซื้อเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบ ปีรายนี้เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆตามมานะครับโดยบางสื่อได้ออกมารายงานว่าติดปัญหาตรงที่ค่าเหนื่อยของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งทางทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์จำนวน หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเจ้าตัวเคยรับกับทีมปีศาจแดงอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์จึงทำให้การเจรจานั้นยังไม่ลงตัวโดยเดวิดมอยถูกถามถึงเรื่องนี้รวมถึงสถานการณ์ภายในทีมที่มีนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บหลังจบเกมที่เวสต์แฮมทำได้แค่เสมอกับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเดวิดมอยได้กล่าวกับสื่อว่าเราจะไม่พูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นและผมก็หวังว่าทีมอื่นจะทำแบบนี้เหมือนกันส่วนเจมส์วอร์ดเพานั้นยังอยู่ในความดูแลของทีมแพ ทย์ผมยังไม่สามารถบอกอะไรคุณได้มากไปกว่านี้ในรายของเอสสันอัมวาเรสยังไม่ได้ลงซ้อมเราต้องให้เขากลับมาซ้อมดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีเดวิดมอยกล่าวแต่โดยส่วนตัวแอดมินคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จะย้ายไปยังเวสต์แฮมเพราะจะเห็นได้ว่าทีมปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเบนจาแมงปาวาไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกเป็นข้อเสนอแรกแล้วก็น่าจะมีความมั่นใจนะครับว่าจะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปจากทีมได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับยังอยู่ที่ดิวขาออกนะครับยักษ์ตุรกีพร้อมซิลมักซิยาลต่อหลังได้เฟสจากแมนยูไนเต็ดหลังจากได้ตัวเฟสแล้วนะครับเฟเนบาเช่ก็เตรียมเดินเครื่องคว้าตัวอองโตนี่มักซิยาลมาจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเนื่องด้วยต่อกรณีของเฟเนบาเช่ที่เช็คบิลคว้าตัวเฟสกองกลางเซมบ้ามาจากปีศาจแดงนั้นยังมีรายงานว่าทีมดังจากตุรกีรายนี้เตรียมเดินเครื่องคว้าตัวอองโตนี่มักซิยาลมาจากทีมปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันหลังจากที่เฟสเดินทางไปเปิดตัวกับเฟเนบาเช่ได้อย่างเป็นทางการโดยได้เปิดเผยคำอำลาต่อแมนยูไนเต็ดเอาไว้แล้วแต่เฟสก็ไม่ใช่แข้งปีศาจแดงเพียงคนเดียวนะครับที่อยู่ในสายตาของเฟเนบาเช่โดยสื่อตุรกีได้เปิดเผยว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอองโตนี่มักซิยาลมาเล่นในซุปเปอร์ลีกตุรกีต่อไปซึ่งมีการคาดหมายกันว่าทีมปีศาจแดงมีสิทธิ์ปล่อยฟรีกองหน้าชาวฝรั่งเศสให้กับเฟเนบาเช่ด้วยเพื่อที่จะตัดค่าใช้จ่ายส่วนของค่าจ้างมหาศาลลงไปและตอนนี้นักเตะก็เหลือสัญญากับทีมเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นส่วนทางอองโตนี่มักซิยาลต้องการสัญญาสามปีจากเฟเนบาเช่และค่าจ้างประมาณ แปดหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมถึงโบนัสตอนเซ็นสัญญาอีกหนึ่งก้อนด้วยปิดท้ายกันที่เข้าใจไหมเทนฮากเดยองย้ำชัดบาร์เซโลนาทีมในฝันไม่คิดย้ายทีมแฟรงกี้เดยองกองกลางเชิงสูงของบาร์เซโลนาย้ำชัดอีกรอบนะครับว่าตนไม่คิดย้ายออกจากสโมสรเพราะทีมทีมนี้คือทีมที่เขาเชียร์มาตั้งแต่ยังเด็กเดยองก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับบาร์เซโลนาในยุคของชาบี้เอเนเดสได้สำเร็จและได้รับเลือกเป็นหนึ่งในกัปตันทีมยุคใหม่ของบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์ที่แล้วมีข่าวพัวพันกับการย้ายออกจากทีมรวมถึงการมีปัญหาในเรื่องของการเงินกับทางสโมสรจอมทัพทีมชาติฮอลแลนด์ได้ให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศสเปนและสยบข่าวลือต่างๆและย้ำชัดว่าเขาจะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ไปตลอดชีวิตของเขาบาร์ซ่าคือทีมในฝันของผมและผมต้องการอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตผมเป็นแฟนทีมนี้ตั้งแต่ยังเด็กผมไม่เคยอยากออกจากทีมแม้สโมสรจะมีปัญหาทางการเงินก็ตามผมรักฟุตบอลตั้งแต่ผมยังเด็กคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทุกๆคนชอบมันมากผมคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่ผมถึงรักฟุตบอลด้วยผมรู้สึกดีสบายใจ และมีความสุขแม้กระทั่งในปีแรกก็เช่นกันกับเมืองนี้สโมสรแห่งนี้มันยังคงเป็นเช่นนั้นตอนนี้ผมคว้าแชมป์ลาลิก้าแรกมาได้แล้วซึ่งมันสำคัญกับผมมากและตอนนี้ผมต้องการประสบความสำเร็จกับบาร์เซโลนาให้มากยิ่งขึ้นเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นหนึ่งในกัปตันทีมมันเหมือนฝันอยู่เสมอในการเล่นที่นี่และการเป็นหนึ่งในกัปตันทีมเมื่อคุณเป็นคนฮอลแลนด์ไม่ใช่คนสเปนหรือคาตาลันมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งแฟรงกี้เดยองกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
If you ready, let me know. Here we go. Let's go.